อ่ะอันนี้ได้บุญมาคือตื่นมาคือจมกันนะผู้ได้จมให้ผัวน่ะผู้ได้จมมาคืนน่ะ
พญาทานและจมเนาะยังบ่เท่า
จมแล้วว่าจมซื่อๆจมด่าพ่อ
มันยังเห็นหัวน่ะ นะมันไปโลกมาบ่น่ะ
ตายแล้วเลยก็ตายเสียมันตายไปไหนเวิ้งๆล่ะปล่อยเขาให้เขาตายถ้าหมดไก่ขึ้นเฮือนนะมาเขาสารกับโบกกันมาเขามาโบกโบกโบกไก่เขามามันคือไปกินเขามาเนี่ยเนาะไก่ที่ไก่ขึ้นเฮือนเพราะมันมีเขามาโบกเขามาผู้ใดมาเขาโบกกันนะตีไก่มันบินขึ้นทางแต่ไอ้ที่ห้าเอามันเป็นห้าจังดอกเดี๋ยวมันกินไก่แล้วเกลียดไก่เลยไม่ได้ไก่แล้วห้ากินหลงเจ้าด่ามากินไก่ตัวแม่นบอกไม่ออกไม่ออกมันก็จะง่ายมากไก่ที่ห้ากว่าไก่มากเลี้ยงไก่ไม่เป็นบัวเพราะว่าด่ามาไม่กินไก่ไม่แล้วด่าผัวอีกด่าลูกอีกที่กินตับไม่หัวกินเมื่อแล้วตับมันไม่ได้ยังผัวมันก็ตายโคโลจนตัวผัวตายแล้วมันยังน้อมาให้กับผัวคนนี้แม่มันด่าตับมันแล้วกินหมดตับมันมาปีกินหอดใส่หอดพุ่งมันเลยอย่างง่ายได้แต่ไปกินกินเจ้าของที่บ้านแต่ผู้อื่นเมาด่าคนที่เอาอะไรได้คือมันของไงด้วยอย่าปล่อยกันลายเอาเป็นพระพุทธนะเอาเป็นผีเอาเป็นพุทธแล้วยาเอาเอามันตายดอกมันที่ตายอยู่ดอกเมื่อนึงมันตายอยู่ทางไกลตามันแดงเพื่อนเท่เอาบัตรก็สร้างเอามาจากเด้อจากวัดในการเกี่ยวให้มันหนุ่มมันเรื่องในที่ไร่แล้วมันงามเลยผู้เฒ่าก็ได้เออเนาะผมไม่ดีเนาะใส่กระแป้งน้ำแดงโอ้ยแม่แดงเป็นผู้เฒ่างามเลยเนาะผู้ไทยบางตะแล้วนี่โอ้เก่าผมใส่ดอกจันทร์ใส่เน็บดอกไม้จำปางามเลยสาวไทยอันเนอะเออเตรียมเด้อวันจันทร์นี้เด้อมือใดโอ้ยมืออื่นนี่บอกมืออื่นเออลูกศิษย์เฮาลูกหลานเฮาแต่งโตเออประเพณีลาวผู้ไทยมาฟ้อนตุ้มยังเข้มระบบที่กองตุ้มอยู่เออลงมาวัดพื้นที่ท่านไหนผักไหนจะไปหน้าไหน
แพ้บาบ่ ไหว
เฮ็ดกับเขาไว้หลาย
เกี่ยว
ๆมามาเพ่งข้างนอกกันเมื่อละผ้าเมื่อละผ้าได้บ่
สื่อ
เพ่งได้
วัดมันมาจะบา
เอาจริงได้อันนี้ก็ได้
ต่อไปนี้ทางพ่อออกดลอคำฮู้มาจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับพร้อมด้วยแม่ยาบุรีแม่ยาไซสมอนแม่ยาศรีเสวย ยู เอส เอ ได้มาสุดศักดิ์อนิจจาหาผู้ที่มีพระคุณหรือว่าคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าบ้านเจ้าซองเนาะที่ได้ปกปักรักษาเพิ่นได้มาสุดศักดิ์อนิจจาในแต่ละปี ในเดือนเจงเจงเพ็งเพิ่นก็ได้มาสูตรแล้วก็มีการไหว้พระรักษารับศีลแล้วก็สูตรหอสักอนิจจาถวายต้นกาลพฤกษ์
โม
พอไม่ออกก็ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กันได้ว่า เป็นแบบเหลอเนาะกับเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิตังธัมมังอภิปูชยามะสาวคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพุทธภุกาบุสามาปัญญาวันตาธรรมาภุกาบุสามาเตชะวันตาสังฆภุกาบุสามาโภคาวันตาเจตังรัตนะตยังหังมเสสามิกาสวันทามิปันเตเจติยังสาปังสัพพทาตาเนสุปฏิทิตังสาลิลิกะตุมหาโพธิงพุทธลุปังสกะสัทธากายสาวจัสสามานัสสะปิกาสวันตามิพันเตสาพังอปลาทังธรรมทเม
ปันเต
มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสา
มินากาปังสาธุสาธุ
สาธุอนุโมทา วันทามิภันเต กาสะมายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลา
นิย
จา มะ ทุติยมปิ
มายังภันเต
วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังปาริปุณา ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
อาทิกลนังมัสสิกลนังโยสนังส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 นัง เกวลาปริปุนังปริสุตังปมาจารินังปาเสตโน โอกาสลัทนังกาโลมา
เป็นได้วันทางเราเดินที่มามาปีไข้ได้บ่ อ่าสู่สักนิจาน้องไม่คิดถึงบาททุกคนเออที่อยู่ในวัด
มื้อนี้ก็ทางผอ.คำฮู้พร้อมด้วยแม่และก็ญาติพี่น้อง เพิ่นได้นำหอซักอนิจจา มาสู่ซักแล้วก็พร้อมมีต้น แล้วก็มีครูบาทั้งสามวัด วัดป่า วัดตะแลวใหม่ วัดตะแลวน้อย ดงกระตึบเนาะ ได้มาสู่ซักอนิจจาในมื้อวันศีลนี้เอ่อเป็นเดือนเจียงเพ็งเนาะ ก็มีทั้งโจน้อยก็มีทั้งสามวัดเช่นเดียวกัน ธัมมาทุกายเวทนายสัมปยุตตา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตา วิปากาธัมมาวิปากาธัมมธัมมาอุเวววิปากานาวิปากา ธัมมาอุปาทินุปาทานิยา อนุปาทินานุ สโมสุโข กาลาอุปาทวายธรรมนิโน อุปาสิตวานิโรสันติเต สังรูปาสโมสุโข เปสตามรันติจา
อันนี้ออกไปเด้อ ออกไปหวยหมด หวยหมด มาไล่จอมนี่แหละออกยาก
ตอนนี้ก็จะได้ เอาต้นออกไปหยอ ไปจับไปหยอเนาะเพื่อจะได้เป็นการถวาย อนุโมทนาบุญนำกันเด้อญาติโยมที่ได้เห็นได้ชม คลิปวิดีโอนี้ออกไป ทาง นายศิริวัฒน์ เพิ่นจะได้ เพิ่นจะได้ผ่าถวายเนาะ ถวายต้นกระพึก
สะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ภะคะวา มิสวา โต ทินัง ธัมมะทินัง สังฆะทินัง พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ พุทธะ รัตนะตยัง ธัมมะ รัตนะตยัง สังฆะ รัตนะตยัง สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสาวะปัจจโนโหตุ สาธุ อิมัสมิงฐาเน อิมานิ กัปปาลุกขาปัจจญานิ ตัมพลานัง ติจีวรานิ กัปปาลุกขาปัจจญานิ ปัจจญาทานัง ตัมพลานัง สาปริวาลัง ภิกขุสังกัสสะ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตะกะนัง กะละกะตานัง ทิครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ พระภิกขุสงฆ์ สามเณรผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย หมายมี ท่านเจ้าภาพ เอ่อคือท่านดลอคำพู ภูมิสวรรค์ พร้อมญาติพี่น้อง และก็พ่อแม่ บัวลีอุเทียนทาวร แม่เฒ่าสายสมร มาดมณีวงศ์ พร้อมลูกหลาน และก็แม่ซีเสวย วรจิตเอ่อ ยู เอส เอ เนาะเออ เออเจ้าภาพ <laughs> มีภาคมามีห้าแสนกีบเนาะเออพร้อมโดยเอ่อลูกและหลาน เอื้อยและน้องญาติและมิตร พี่ที่น้องที่อยู่ไกลและอยู่ไกล ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ให้แก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระภิกขุสงฆ์จงฮับ หับแล้วเพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ ของหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ทั้งชาตินี้ และชาติหน้า หมดทุกตนทุกคน ได้ก่อข้าเถิด อีกประการหนึ่ง พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ จงนำไปฮอดไปถึง ดวงจิตวิญญาณ ผู้มีนามชื่อว่า พ่อท่านละคำเจียง ผู้ที่หนึ่งเนาะผู้ที่สองยาทานโคตร ผู้ที่สามยาทานซ้อน มาดมณีวงศ์ และก็ยาทานยุ้ย
อัน
เออยาทานเฮ
เอม
ม ยาทานล
ทันีที
ยาทาน
น้องมา
มหาขมา ยาคูขาว
ผู้ละยง
และยาเออยายาคูร้อยเนาะ
มี
เออมีแล้วก็ยาพ่อจันจามยาตายุง
แต่
ยาตาเงยและเจ้า
แต่เสียงเท้า
น้องศิลา เออเจ้ากกหยางใหญ่ชัยราช เจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าถิ่นเจ้าฐานเออเจ้ามเหสัก และบรรพบุรุษ เอ่อของผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย อ่าพวกมีชื่อดังกล่าวนี้ ขอจงได้มาหาบเอา กุศลผลบุญ ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้อุทิศให้ ในเวลาวันนี้ เหมือนดังตนได้กระทำเอง ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าถึงสุขแล้วค่อยมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบต่อเท่า เข้าสู่พระนิพพาน ในอนาคตการอันจะมาเบื้องหน้า นั่นก็ข้าเทิน อีกประการหนึ่ง พวกข้าน้อยขอเดชะกุศล ผลบุญที่พวกข้าน้อยทำไปนี่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาใจก็ดี เป็นต้นว่า ได้ให้ทาน ได้หักษาศีล ได้เจริญเมตตาภาวนา และกระทำไวยาวัจกรมาแล้วนั้น ขอจงเป็นอุปนิสัย หนทางไป ซึ่งพระนิพพาน ถ้าการจำเป็น ไปบ่ฮอด ถึงจะเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารแห่งนี้ หมู่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอปราศจากสัพพทุกข์ทั้งปวง ขึ้นชื่อว่าความเกรงใจให้ทรัพย์ อัปปัญญา ขออย่าได้มีแก่หมู่พวกข้าน้อยทั้งหลาย พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอปราศจากใจ อันเป็นอกุศล หมดทุกตนทุกคน ได้ก่อข้าเทิน อนุโมทามิเอาสาธุเอาเข้ามาเกณฑ์ กันมาเบ่งเนาะ
เป็นประธานเนาะ
สาธุอนุโมทนาเด้อ เจ้ากงใหญ่ๆคนหาและคำเสียงไปเด้อสัญญาลาชให้ทราบรับ กินแต่ทานแล้วคือ ร่างกายก็ได้รอคำหู้เนาะพร้อมโดยแม่พร้อมโดยลูกโดยหลานญาติพี่น้อง แล้วขออุทิศให้ เออญาติทั้งหลายในวันว่าร่างจะตามที่นี้เนาะ เออจงมา รับส่วนบุญกุศลเนาะพวกน้อยมีความสุขความเจริญหน้าที่การงาน และก็ดีเนาะคอยเอาได้ถึงเอาสาธุ
เห็นว่าจะกินหมดทุกอย่าง
เอามาปัจจัยแต่ฐานต้นเด้
กินต้นตำพลาน
เนาะ
จะตำพลานนี่บอก โดย
ตั้งพลานี้
ตำพลาน
ปัทราชาภูฟ้า
ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຈະໄດ້ทำการหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ญาติโยมก็รับพรนำกันเนาะ อนุโมทนาบุญรับพรนำกัน ทางประธานเพิ่นจะได้หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศล หาผู้ที่มีชื่อดังกล่าวไปก่อนนั้น ออกไม่ออกก็อนุโมทนาบุญนำ โยวิวาสันตุสาโนนาโตปัจเจกโมนาโตปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโตตะโลมามังเตสุธัมมา มาพันตุมา อุปโตสุขัสสะธัมมเทสนาสุขสังกัสสะสมาคีสมาคานังตะโปสุโขติวาตาปฏิอันติโจลติงสนันโทกติตปฏิสัญญตปฏิปมาโนอัตตสะปมาโหลติงพุทโธตปฏิเตสสะสุขันธรรมธรรมหิตาสตโตสัพพุริสโลเกเทวะธรรมติวุจาริสันติปาทาอวัจนากันตวานาโสอนุตตรมหิสิกาปิสเจกมิตาวะปมาสาลังเอเตสเพยคาปลายอากาสัทธาจาภมมาตาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนนะโมทันตุโนนะโมทันตุโนอากาสัทธาจาภมมาตาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนกันตุเทวตาคตา